ผมเห็น request มาหลาย comment แล้วว่าสู้เกราะแดงยังไง ก็มาดูกันครับวันนี้
Deploy countermeasures.
จะเป็นรวมคลิปที่ผมเจอเกราะแดงแล้วก็สู้เกราะแดงมาดูกัน
Complete the mission for rewards.
รีบวิ่งไป reservoir แล้วค่อยตามหลังไอ้ด้านขวาแล้วกัน
Three,
เออแต่มันไม่ตายอ่ะ
two, one. Set out.
ตายละ
เอ๊ะเอ๊ะผมว่าขึ้นตรงนี้ดี
สามนัด
กว่า
Heading to this place.
มันได้เปรียบลืมไปว่าตรงกลางมันได้เปรียบ มีมีมี
Enemy here.
เข้าไปแล้วมาเข้าล่างด้วยเข้าล่างด้วย มาเข้าล่างไป
Target located.
Tango located.
อีกตีกำลังตามหลังมา
รออีกที่กันดีกว่า
อืม
ยิงเราหรือว่ายิงบอทอะ
ยิงบอท เฮ้ย หัวแตกหมวกทอง
โอเค
สองตัวอยู่ในห้องสองตัวที่เห็น
Enemy off balance.
เอาล้มน็อก ล้มหนึ่ง
Magnetic bomb ready.
ขวาเจ็บหนักมาก แฮกคอคนแฮกคอเจ็บหนักมาก
ผมต้องไปเล่นจากนอก ตัวให้อยู่มุม เดี๋ยวมันโดนระเบิดตาย ไว้ หมดละ
เกาะแดง
ว้าว เดี๋ยวผมไปซ่อมเกาะแดงไงครับ
ของอามก็แดงเหรอ
เป่าแดงด้วย อ๋อ เอฟ เจ รีบรูทไปหน่อยกลัวเพื่อนขโมยไปนี่กัน ข้างนอกไม่เข้าแล้วบาเบลผมกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยววิ่งคูปองกันไหมผมคูปองเต็มแบบเต็มเต็มเออวิ่งคูปองสร้างเนื้อสร้างตัวดีกว่า
ยิงใครไม่รู้ก็เลยแบบปล่อยไว้ก่อน
เพื่อนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนไปทำเฟซวะ
อาจจะ เฮ้ย ตัว อาร์ พี จี ต้องฟันสี่ทีเลยเหรอ
เพื่อนยิงคนอื่นแล้ว
ใกล้นะ เราหรือเปล่ามันแค่ เปลี่ยนเป้าเพื่อนยิงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่นะ
เอายิงคนอื่นวะ ผมเปลี่ยนเป็นม่วงละ สองนาที อ๋อเพื่อนยิงบอสเอ้ยยิงไอ้ฮอแหละ เอาคนกันดีกว่า
สองสองคน
มีสแกน สอง
ฟ้าม่วง ใกล้เลยนะใกล้เลย เออเส้นแยกซ้ายขวาเส้นแยกซ้ายขวาเลย
เสี่ยง เดินออกดีกว่า เดี๋ยวออกไม่ทัน เฮ้ยนี่หน้าผม เอาแล้วโซโล่มาเจอกัน
ฮะ
ติ๊กทอง
หนึ่งยี่ห้า
คนตรงมาร์คล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย
เขาควัน ไม่ล้ม ก็แตก
ข้างบนล้มหนึ่งคน
โอเค
ที่เพื่อนปีนขึ้นไปอ่ะ
วายแล้วมั้ง
เออ
วาย วาย
สิบแปดวิไม่หรอ
อ่า เดี๋ยวประเมินให้ สิบแปดเหรอ ตัวแรกไม่มี
เก้าวิ
ออกเลยออกเลยออกเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
สามวิ
สามผมทันอ่ะผมทัน
ผมทัน
เอ๊ะเพื่อนไม่ทัน โอ้สะพานชั้นสุดท้าย <coughs> มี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 คนมา สู้นะบัตรวิ่งไปหา เดินลงเหรอวะ ผมไปดักล่างแบบ
ยังอยู่
เขาทำอะไรเชิงเหรอ
เดินเดินเดินอยู่อะเดินหาของอยู่
ผมดักด้านล่างอยู่ถ้ามันวิ่งลงอ่ะ
อุ้ยบัตรยิง
อยู่ตรง slope
อุ้ยบัตรยิงอุ้ยบัตรยิงแรงจัง
รอได้ปะ ผมจะไปอบซ้ายอ่ะอ้าวล้มหนึ่งละ
อุ้ยบัตรยิงอุ้ยบัตรยิงแรงจัง
<laughs> เอาไม่มุมนั้นแล้วนี่หว่า
ใช่เจ็บเจ็บเจ็บ
ชุบอยู่ชุบอยู่ เดี๋ยวมาเล่นช้าๆนะ
ได้ครับได้
เออทำเสียงไว้
อุ้ยบัตรยิงแรงจัง
อยู่ข้างบนนะหนึ่งตัว
<coughs> มันนอน ล็อกไว้
Enjoy the light show.
ก็แตกตัวหนึ่ง
นู่นนู่น
ตรงนี้
Tango located.
ขึ้นมาสองตัวครับเมื่อกี้อยู่บนสะพานเลยครับคู่
ล้ม
อีกตัวไม่เห็น
ล้ม อยู่ตรงศพเพื่อน อยู่หลังกล่อง ทำเสียงฮะ
ฝั่งกองไหนอ๋อเห็นละ ล้มไอ้ตายไว้
อืม
เดี๋ยวผมจะโยนของลงพื้นของเพื่อน
I'm reloading.
อุ้ยอักห้าแสน อักห้าแสนแต่ลิกสีเขียว เออเออมีคนสับสวิตช์ให้เราไปซ้ายกัน
คนเสียงนั้นนะเสียงเมื่อกี้
โอเค ผมทำเป็นวิ่งมา ทำเสียงให้ด้วย ผมทำเสียงให้
นี่ โลสแกนผมโลสแกน
รู้มากเนาะ อยู่ในห้องข้างๆโฟกลิฟกระจกใสอะอยู่ในห้องกระจกใสอยู่เลย ติ๋มมาก ตรงแถวแถวฟลายเคสอะติ๋มเดี๋ยวมาเล่นซ้ายฮะ
เอ่อฟ้าแดงแดง
แดงสองตัวแดงสองตัว
แฮกคอกับตัวสแกน
กระสุนเอ้ยเกาะแดงนะ
ลูน่า แดงอืม
Enjoy the light show.
นี่มีคนอยู่
เกาะแตกตัวหนึ่ง ล้ม อยู่บันไดชั้นสองสองตัว บันไดชั้นสองสองตัวเลยหน้าผม
นี่
เขาหนีแป๊บ reset แป๊บ
อยู่บนยอดแล้วมั้ง
อันนี้ตัวตัวถูกสุดอันนี้ตัวถูกสุดอีกสองตัวตัวแพงเดี๋ยวผมไปแฟงให้ <coughs> อยู่เลยสวัสดีครับเขาอยู่ไหนอะ
อยู่บน
ผมทำเสียง เขายังไม่มาเลย เดี๋ยวมันหัวผมวะ
อยู่ตรงชั้นระหว่างบันได
เขาพยายามจะดันเขาพยายามจะดัน อยู่งี้แล้ว
ผมอยู่บนหัวเขาละผมอยู่บนหัวเขาละ
หน้าผมเลยสองตัว
มันจบแล้วไอ้พวกกอแดง
ไป
<laughs>
<laughs>
ข้าอยู่สูงกว่า เอ้ยแล้วก็เต็มไงครับ <laughs> แล้วนึงนะใช่มีหลายโหมดอยู่เลยอันนี้มันเป็น extraction เขาไม่ได้ยินเสียงผมเหรอวะ เป็นไปได้ไหม
ยังไม่ได้ผมก็ไม่ได้ยิน
เสียงปีนน่ะนะ
อืมผมก็ไม่ได้ยินนะผมยืนตรงนี้
ฮะผมอ้วนแล้วอะ อ้วนตับเออแต่อยากได้ซ่อมหมวกทองอะมีใครมีปะ
หน้าตา ผมซ่อมไปหมดแล้วสิ
มีมีอังผมมี
ขอหน่อยขอหน่อย อืม
ตีอื่นเฮ้ยก็แดงหนีเร็วตีเราก็แดงวิ่งใส่
<laughs> เรายิงไปแค่สองตี้เองนะ มีอีกนะระวังนะ
ใช่
ตรงไอ้ตู้โชว์ไม่มีด้านหน้าห้องนี้ไม่มี ไปเลย
แฟดครับ
เฮ้ยไฟอะไรวะ
เฮ้ย ร้อนร้อนร้อน
อ๋อ
เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนอีก
มีคนอยู่บนสะพานครับ
โอเค
เฮ้ย
ชิดซ้ายชิดขวา
หมวกแตกละหมวกแตกละชิดขวา
สองคน
โอเค
ล่าสุด โอ้สไนด์ด้วย
ข้างในด้วยมั้ง ก็แตกลงมา
ผมพร้อมขึ้น
ด้านขวาก็แตก
ซ้ายขวาเลย
มันอยู่ซ้ายขวาเหรอ
ใช่ซ้ายขวา
ผมจะไปขึ้นโฟกลิฟต์ให้เวลามันหน่อยก็ได้อาจจะสามนะระวัง
ซ้ายขวาขวา
แป๊บนึงขอเวลาเรื่อยๆดีกว่าผมไม่อยากรีบว่ะ
มันติดเรา
ติดผมติดผม
โอเค
น็อกหนึ่ง
สวยจ้า
หายอยู่
อยู่บนบน
ลบหนึ่ง นี่อยู่นี่
ไว้
สวยครับ โอ้สองสี่เก้ากับสกาตี้นี้ยิงมาแล้ว
อิ่มด้วยตีนี้
อิ่มอิ่มครับอ้วนๆโอ้มีปืนในคลังด้วยตีนี้กี่วีอ่ะหนึ่งนาทีโอเค
หนึ่งนาที
เฮ้ยเอาว่า
อ๋อ
ก็บอกที่ใส่เลเซอร์ได้สี่อัน
มีอันที่ใส่ที่เสียหรอ
ยี่สิบวิแล้วครับ
ยี่สิบยี่สิบวิ
เอาเฉียววิ่งทันไหมเนี่ยลิกไม่ทันแล้วแชทเฮ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ เลเซอร์สี่ก็บอกเลเซอร์สี่
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
เอ เค
เฮ้ยเอเคใส่ได้สี่อันเลยว่ะ
เลเซอร์สี่อัน มันใส่ที่ยกมั้ง มันมันใส่ที่ยกมันเลยมันเลยใส่ได้สี่อัน ตานี้จะพิเศษหน่อยจะเป็นคูปอง Elite Fire Power อันที่ให้ เอ็ม สี่ กระบอกเนี่ยครับ จะเป็น เอ็ม สี่ กระสุนม่วงเกาะฟ้า ซึ่ง เอ็ม สี่ แม่งดีดมากแต่พริ้วมากสำหรับ เอ็ม สี่ กระบอกนี้ดูนะครับ มาบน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  รอรอ ขวาลง
โอ้ย โอ้ย
ผมลึกอยู่คนเดียวเลยนี่หว่า
อ่างมันดีมากเลยไอเคอะ
ไอ เอ เค สิบสองที่มันใส่ดาแม็กกันนะ
ใช่
โอ้มันแต่งแบบหนักมากเลยนะ
ผมถอดแม็กดัมออกแล้ว อยู่ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างสองตัว
โอเค ผมฉีกให้ อยู่ในซอก
อยู่ในซอกไม่บอก
ผมจะดัน
ผมล็อกข้างบนให้อยู่
อืม ผ่าตัดแบบ
ในรอยัลมี
ล็อกบนอยู่ปะ
ล็อกบนอยู่ ล็อกสุด สวย เฮ้ยเดี๋ยว
Eyes wide open. Decoding the signal. Enemy located.
ฟ้าสองตัวเลย
ขอดูตัวบนแป๊บ เออฟ้า คูปองเหมือนเดินหนีเข้าไปลึกๆเลย ต้องมา
This way.
อ้าวตายนะ อีกตัวหนึ่งข้างหน้าผม เนี่ยสวย หืมอีกตี้เหรอ
ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
มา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 ตี้ใหม่ตี้ใหม่
โอเคโอเค
Can you raise surrender
Thank you.
Thank you
อังในบ้านผมระวัง
โอเคผมต้องซ่อมสักพักเลยอะ
ก็แตก
โอเค ในบ้านเนาะ
ชั้นสอง ไวป์
ไปครับ
ที่นี่ไวป์
ไว้ ของอาม่ามีเลเซอร์ปะ
มีมีเลเซอร์มีไฟฉายมีกล้องข้างอุ้ย
Enemy there.
คนนี่
มาถามผมได้ปะ
ได้อังมีกรอบม่วง
คนเหนือไหน โอเคเอาปืนนี้ไป กระสุนสองสามแม็ก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอังมีคนวิ่งมา
วางไว้แล้วกัน
Enemy located.
ไปดูให้ดูดูให้ น่าจะดีกว่าครับนะอยากรู้ป่ะ
มันคือเติร์ฟวอลหรือเปล่าวะ
อาจจะเป็น turf war ก็ได้ ทำไมมันวิ่งตัวปลิวจังวะ อ๋ออันนี้เพื่อนซับไปแล้ว
<laughs>
เพื่อนตีเลยเหรอ มีเกาะม่วงใช่ไหม
มีกรอบม่วงศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่าไหร่ตอนนี้
ไอ้เฉียวคนรัว
ของมันก่อนลั่น
เออ
ของมันอะ
เอาแดงซ่อมม่วงเหลือลดไปสามสิบเองโอ้ยทำให้มันจบเถอะ หนวกหูมาก <laughs> ไมเคิลเบย์อะแบบแม่งแบบโอ้โห ใครแม่งคิดวะ เฮ้ยจบแล้วเออยังยัง เอาละแชทสีแดงหรือสีน้ำเงินแชทสีแดงหรือสีน้ำเงิน โอ้ยโอ้ย แล้วมันพูดด้วยนะ only one of us will survive อะ น้ำเงินเหรอ น้ำเงินเหรอเอาเปิดเม็ดเลยไหมเปิดเม็ดเลยไหม ฮะ you see one โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ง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 ยิงกรรมการเลยเชี่ย
<laughs>
เอ้าน้ำเงินชนะ
อ่างมีจริงมีจริง
หายแล้ว ผมยิงบอทอยู่ อยู่ไหนอะ
กำลังตามเต้นอยู่ เนี่ยแถวเพื่อนอ่ะ
เพื่อนตาย เอาฮิวอยู่
อืม
ล้มหรือตายเลย
ไว้เลย ไอซีวัน เพื่อนแกะรอยมา
ไอ้ซีวันอุ้ยแต่ผองทองด้วย
เสียงเยอะแปลก
เอามาผมได้ทองมาสองชิ้นจากไว้ชิ้นกันอะ
ๆผมว่าคน
โอเค ข้างนอกเหรอ
ข้างนอกมั้ง ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันมีมันมันเป็นอีเวนต์แบบว่ามีของให้เยอะ ใช่อังคน
คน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  เจ็บมากตัวหนึ่ง
อุ้ยผมยิงไม่ออก อืมเกือบ
ผมจะโยโร่ลงไปฆ่ามัน
สวยครับ
ได้สอง
สวย
ตัวท้ายไหนไม่รู้
Flashing drone out.
อยู่ข้างบนซ้ายผมว่า ใช่บนซ้ายอ่ะผมมาแล้ว ไว้
มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยที่เซ็ตทองเลยเนี่ย อังเซ็ตทอง
<laughs> เออตัวนี้ม่วงอ่ะ อุ้ยเฮ้ย แดง
อู้
อะไรวะ ไม่เคยเสียซ่อมแดงอีกแล้วอ่ะมันคุ้มไหมวะ โอ้โหทองอีก เอ้ยตอนนี้มี quest หมอด้วยก็ยิงไปกี่ตีสาม
มัน สองสาม ตีนี้ตีสาม
ขอเช็คคิวไปแซดแบบ เอ่อ I'm checking recoil โอ้โห โอเคผมเปลี่ยนปืนละ
Extraction point is ready.
อ้าว
Marked on your map.
อ่าเราย่อ
โอเคเลยแจ๋ว
มีคนวิ่งมา ใต้บ้านผมมั้ง ไม่ใต้บ้านผมก็กระเป๋าอะ
เออจิกเก้นพีค มันเขาได้เช็คอะอืม น่าจะเกาะดีด้วย
เสียงเงียบไปแล้ว เสียงมีเสียง จะดัน จะดันจะดัน ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูนะผมให้เขาเดินมาก่อน
อืม กระโดดเข้ากระเป๋า มันยิงผมไม่เข้า
พยายามนะ
ก็ได้กูกอดแดงใครจะยิงกูเข้า
Bird E T A is one minute.
กระโดดกระโดดดูอยู่ เฮ้ยสามสิบวิแล้วเด้อ
Heading to this place.
ทีมมันไม่มีของเล่นแบบช่วยดันเลยอะ นอกจากจรวดอะ เปลี่ยนใจแล้วมั้งยังอยู่เลย ช่างมันเถอะ
Enjoy the light show.
มาเซตตัวกับเซตแดงเออทำไมแบบนี้เกาะแดงเยอะจังวะ
That was nerve wracking.
ไอ้ไอ้นั่นหรอมั้งมันแจกเยอะไอ้ quest season คนก็เลยมาใช้
อืม เขาคงเหมือนแบบเอ้ยได้มามันลกคลังเอามาใช้อะไรเงี้ย
เออน่าจะความคิดที่กับผมอะ